น้องนายเข้ามาเร็วลูกมาดูแมวมา น้องนายดูไหม
ดู
ดูค่ะ
ดูค่ะ
ไปถอยหลัง step back ก่อน step back น้องนาย step back เข้าไปน้องนายเข้าไปค่ะ ดูสิแมวมีกี่ตัวน้องนายนับสิหนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7
กี่ตัว10เหรอ
Get a cat food.
ไอตัวนี้ชื่ออะไรนี่น้องนายอุ้มเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ย
มะขาม น้องนาย
น้องนายเอาให้แมวไป
วาง
แมวสีวางกับพื้นที่ดี
เดี๋ยวกดแม่ ไปให้ชะเอมชนะ
โอ้โหอย่างดีเลย บาร์บเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อะไรอ่ะ
เอมใช่เอม
อย่างไรรักแมวสิ รักยังไง